อาหารกินครั้งแรก ของในรอบ 17 ปีที่มาอยู่เยอรมัน <laughs> ยัง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่pimพาเพลินในเยอรมัน วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์วันหยุดนะจ๊ะ ไปบุกป่าหาอุปกรณ์มาทำขนมกุ้ยช่ายรู้แล้วใช่ไหมวันนี้ว่าจะพาไปหาอะไร เพราะว่ามีหลายๆคนลงใน YouTube แล้วเกี่ยวกับต้นกระเทียมป่าเนาะเพราะฉะนั้นคลิปของพี่ก็ไม่จำเป็นต้องลงแล้วว่าต้นกระเทียมป่ามีคุณประโยชน์มีต้นแบบมีลักษณะต้นเป็นแบบอย่างไหน และรสชาติหรือว่ากลิ่นเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่จะไปหาต้นกระเทียมและจะได้ทำการเอามาปรุงอาหารกินครั้งแรก ของในรอบ 17 ปีที่มาอยู่เยอรมัน <laughs> ยังไม่เคยไปหาต้นกระเทียมแล้วก็ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเหมือนกัน แต่เห็นใน YouTube หลายๆYouTube ก็พอจะเดาออกได้แล้วว่าเป็นยังไง คือเขาให้สังเกตที่ดอก ถ้าดอกเหมือนดอกกุ้ยช่ายสีขาว นั่นคือต้นกระเทียม เดี๋ยววันนี้พี่จะพากันไปบุกป่าฝ่าดง หาดูว่ามันมีไหม <laughs> เพราะว่าพวกนี้มันจะขึ้นเป็นแถบๆเนาะ แต่ว่าแถบทางที่พี่อยู่ยังไม่รู้นะเคยเห็นพี่ๆที่อยู่ที่นี่เขาบอกอยู่ว่าทางหลังบ้านทางด้านนู้น บ้านพี่จะมีป่าอยู่สองป่าทางด้านนู้น ทิศตะวันออก แล้วก็ด้านนี้ทิศตะวันตก ส่วนมากเราจะไปหาเห็ดกันที่ทิศตะวันตก เพราะว่าทิศตะวันตกเป็นป่าที่ใหญ่มากและอุดมสมบูรณ์กว่า แต่ทิศตะวันออกเป็นป่าน้อย เพราะว่าเป็นพื้นที่น้อยแล้วก็จะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ จะมีพวกบ่อน้ำให้ไปดูนกเป็ดน้ำดูธรรมชาติแบบใกล้ๆของในเมืองเนาะ แล้วก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสุสานฟรีถูกเขานั่นแหละค่ะ ส่วนทางด้านทิศตะวันตกนี่จะเป็นป่าใหญ่มาก แล้วก็อุดมสมบูรณ์ค่อนข้างรกรกมาก จะรก เพราะว่าเขาจะปล่อยเป็นธรรมชาติแล้วมันเป็นเขา เขาก็เป็นเนินบ้างเขาขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ มันก็เลยเป็นที่ออกกำลังกายของหลายๆคนแล้วก็ทั้งม้าทั้งอะไรก็ไปเดิน แล้วเขาก็จะจูงสุนัขไปเดินวันอาทิตย์กันเนาะคนก็จะเยอะอยู่วันนี้ แต่ว่าอากาศดีวันนี้มีแดด แล้วก็ไม่มีฝนก็โอเคแล้วสำหรับคนไทยที่อยู่ที่นี่เนาะเพราะว่าถ้าจะรออากาศร้อนยาก <laughs> ก็อากาศหนาวไม่เป็นไรแต่ขอให้มีแดดอย่าได้มีฝน เพราะว่าหนาวเรามีชุดป้องกันอย่างดีค่ะ ต้องป้องกันอย่างหนาเลย อันนี้จะเป็นเสื้อชั้นที่ข้างในจะเป็นเสื้อชั้นที่1 2 3 4ชั้นนะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อกันหนาวปกติถ้าไม่ได้ใส่โพโลว่าตัวนี้จะหนาหน่อย ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ใส่ตัวบางก็จะใช้เสื้อโค้ทตัวใหญ่เนาะแต่อันนี้จะเป็นเข้าป่าเหมือนซาฟารี <laughs> เพราะว่าไม่อยากนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูการแต่งตัวการเข้าป่านะคะ การแต่งตัวการเข้าป่าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราก็จะกางเกง2ชั้น กางเกงนี้จะเป็นสตุมโฮเสือข้างใน1ชั้น ก็คือจะเป็นโทษนะคะ จะเป็นอันนี้เลยค่ะ อย่างหนาเลยค่ะ ข้างในแล้วก็จะต้องมีถุงเท้าใส่ให้มิดชิด2ชั้น กันพวกเห็บ เพราะว่าเห็บหมาเห็บแมวเยอะมาก พวกนี้กัดแล้วมันจะฝังตัวอยู่ในเนื้อหนังของเรา แล้วมันก็จะทำให้บางคนที่แพ้เป็นไข้ถึงตายได้ทันทีนะคะ เพราะว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ในตัวของมัน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องป้องกันนี่ค่ะ เสื้อชั้นที่1ข้างใน1อันนี้2อันนี้3 <laughs> อันนี้ชั้นที่4 <laughs> ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ต้องเยอะหน่อย อากาศมันหนาวอยู่ค่ะ นี่ ไม่ต้องห่วงความสวย เอากันหนาวไว้ก่อน แล้วก็กันเห็บ ที่จะเห็บหมัดที่จะเกาะติดเรามา เมื่อกลับมาจากป่าเราก็จะต้องอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย เสื้อผ้านี้ต้องใส่เครื่องซักผ้าทันที ไม่ใส่รวมกับเสื้อผ้าตัวอื่น แล้วก็รองเท้านะคะการไปเกลาป่าทำความสะอาดป่า เป็นบางครั้งคือจะมีเจ้าหน้าที่เขาไปทำนะ เราไม่มีสิทธิ์ไปหักไปตัดอะไรของเขา แล้วเขาก็ห้ามไปปรุงอาหารในนู้นเป็นเด็ดขาด ในป่านี้เขาจะไม่ให้ปรุงอาหารเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งเราก็จะต้องทำการใส่รองเท้าให้มิดชิดจะเป็นผื่นแดงๆ ตามคอเป็นจุดเป็นจุด เพราะว่าเราก็เอายาหม่องมาทาทาทาวนๆหลายๆรอบมันถึงจะถอนตัวออกมา ซึ่งเราก็จะต้องใช้เหล็กที่ดึงคีบดึงออกมาให้หมด ถ้าเราดึงไม่หมดหัวมันฝังอยู่ มันจะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ในนั้น มันก็ไม่ได้มีความหมาย เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ที่คีบดึงมันออกมาทั้งตัว พวกนี้มันกัดแน่น กัดแล้วมันฝังตัวเข้าไปในผิวหนังเรา ซึ่งเราจะไม่เห็นตัวมันนะ เห็นแต่แดงๆมันจะดูดเลือดเรากินทุกวันทุกวันทุกวัน
เพราะว่าไงเวลาหยิบแล้วอย่าลืมไง
ไปแล้ววันนี้พาพี่แจ็คไปเดินป่าค่ะ
ไปป่า
ฮัลโหลหน่อยค่ะ
ฮัลโหล
วันนี้
ไปป่าไหนดี
บรรยากาศเยอรมันเงียบเหงานะคะ วันหยุด แดดก็หุบหุบโผล่ <laughs> เมื่อคืนฝนตก เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในป่า
ตี 3 ตื่น
อ้าวดูความชุ่มชื่นของป่า แต่ยังไม่มีเห็ด มีแต่เห็ดอันเนี้ยเห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดตายด้านหมดแล้ว เราจะมาหาต้นกระเทียม สงสัยจะต้องไปซื้อเอาเองละมั้ง <laughs> ต้นกระเทียมบุกสฮูเดอร์ยังไม่มีเลย บรรยากาศป่าก็ยังแห้งๆห้องๆอยู่เลย นี่จ้ะ ยังเหี่ยวแห้ง มีนางฟ้าอยู่ในป่าด้วยอะ นางไม้ ยังไม่เจอต้นจิเทียมเลยจ้า
ยำให้กิน
นี่จ้า นี่มาเจอนางงามของป่า
กำลังโป๊ะๆเลย
กำลังป๊อ
โอ้ยกำลังน่ากินเลย
นางย้อยหยดเลยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
จัดการจัดการจัดการ
อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรนะ นางฟ้าใช่ไหม
จัดการจัดการ
เห็ดนางฟ้า ใหญ่เท่าหน้าเลยนะ
กำลังน่ากิน
อันนี้เขาเรียกเห็ดนางลมนะ เห็ดนางลม มันจะมีสองชนิด นางลมขาวแล้วก็นางลมดำ วันนี้ได้พอหม้อหนึ่งแหละเนี่ย นี่มาให้เห็นแดดหอมใช่ไหม
หอม หอม
นี่จ้ะ สวยอลังการ งานสร้างหอมหอม ไปจ้ะตอนนี้ก็จะเป็น ขาลงนะจ๊ะขาลง เป็นเนินเทลงไป
จริงๆ เอาไปเจียทำพระแล้วพระ แบบเป็นอันนี้เลยเนี่ยเงิน
โอ้ยพี่เราเห็น
เงิน
ดำๆมันก็เหมือนหินภูเขาไฟอ่ะ <laughs> พี่แจ็คเหมือนหินภูเขาไฟหินนั่น
เอาไปทำ
พวกเจ้าไปทำพระ
เหล็กไหล เอาไปทำพระ
<laughs> ทำเหล็กไหลโอ้โห
ทำ เหล็กไหล
ไปนู่นเลยเหล็กไหล
เอาไปทำเครื่องรางของขลัง
สบายสบายเหมือนเชียงใหม่บ้านเราเนาะ
เอาไปทำเครื่องรางของขลังได้เนี่ยเห็นปะเนี่ย ดูที่สวยมากเลยเนี่ย เหมือน
เอาไปเลี่ยมทำแหวนเพชรไป
อย่างก็หลอมเลยเห็นไหมเนี่ย ถ้าไปเจียแล้วก็คงจะสวยเจียแบบเป็นพระเนี่ย
อย่าเก็บไปเลยเดี๋ยวเขาตามไปหาเรานะ
โอ้ เห็นไหมเป็นเงาเงา
น่มันเหมือนหินภูเขาเนาะ เหมือนกับหินภูเขาไฟระเบิดเนี่ย
เป็นแร่ไงมันแร่
เหมือนแร่
แต่ฉันกินแค่เห็ดผึ้งพอแล้ว
นี่จ้ะ ฟังเสียงลม นี่บ้านเราถ้ามีต้นไม้อย่างเงี้ย
มีอยู่
มีป่าอย่างนี้นะให้เดิน ก็จะสบายสบายนี่เป็นป่าของหลวง ถ้าตรงไหนที่เขากั้นรั้วลวดหนามอันนี้มันเป็นป่าส่วนตัว
โลก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่ ช่วยคุมแดดคุมความชื้นไว้ไม่ให้แดดมันส่องไง แล้วตอนนี้มันก็ยังไม่มีแดดด้วย <laughs>
ไม่มีอ่ะ
เพราะว่ามันยังอยู่ในหน้าหนาว ดูการแต่งตัวก็รู้แล้ว นู่นละเดือน
ตอนแรก ตอนแรกใส่เสื้อบางมาใช่
เมษานู่นแหละเนาะ
เนี่ย
นี่อันนี้เห็นเป็นหลุมๆอย่างนี้คือ อันนี้จะเป็นที่ พวกหมูป่ามันมาขุด แล้วก็จะเป็นตอไม้อย่างงู้นนะเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ
อืม อืม
อันนี้เป็นที่อยู่ของหมูอุดอูดหมูป่าค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นร่องรอยของหมูป่า นี่ค่ะ เข้าป่าต้องระวัง ห้ามบุกรุกสถานที่หมูป่านี่รอยเขาหากิน อันนี้เรามาเยือนนี่ไงรอยเขาคุ้ยเขี่ย อันนี้จะเป็นที่ส่วนตัวของเขาเรามาเดินได้ไม่เป็นไรแต่ว่า
ถ้าแถวบ้านเรา
นั่น อันนั้นจะเป็นที่อยู่ของหมูป่าคือต้นไม้มันล้มแล้วหมูป่าจะเข้าไปขุดทำโพรงอยู่ในนั้น
อืม ถ้าเป็นที่เมืองไทยเขาก็
ซึ่งที่นี่เขาจะอนุรักษ์เขาจะปล่อยไว้อย่างนี้
ไปเผาถ่านกันหมด
ถ้ามีโพรงเข้าโพรงออกนี่ เจ้าหน้าที่ที่ตัดต้นไม้เขาจะไม่ยุ่งเลยเขาจะปล่อยไว้อย่างนั้น
อืม
ให้หมูป่า
เขาปล่อยให้มันผุไปเองของมันเนี่ยเห็นไหม
อยู่ใช่อันนี้รอยร่องรอยเข้ามา
เสียง
ตัดแต่ง นี่น้ำใสแจ้ว ถ้าหน้าหิมะก็จะเป็นน้ำแข็งเนาะ เนี่ย ใสจนมองเห็นเนี่ยข้างล่างเลยอ่ะ เห็นใบไม้ข้างล่างเลย ถ้าทองใครร่วงก็หาได้เจอเลยแหละ
มองเห็นป่า
<laughs> เรามาหาตกทองกันดีไหม <laughs>
เราไปหาตกปลา
นี่แหละค่ะ
ตกทอง
แต่อันนี้เราจะมาตกปลาในนี้ไม่ได้นะ เพราะว่า
ไม่มีใบตกไม่ได้
ไม่มีใบตกไม่ได้ที่นี่ต้องมีใบตกปลาค่ะ ใบตกปลานี่จะเสียปีละ100ยูโร เขาจะมีใบให้เลยเป็นปีเสียเป็นปี ถึงจะมีสิทธิ์ไปตกปลาได้ทั่ว ประเทศของเยอรมันนะคะ พูดถึงเรื่องบัตรตกปลาเขาจะมีที่ของ ส่วนบุคคลที่เขาจะกั้นรั้วบ่อไว้ แล้วเขาก็จะมีคนดูแล เราไปถึงเราก็โทรบอกเขาว่าเราจะมาตกปลา ก็เสียเป็นชั่วโมงชั่วโมงละ10-20 ออยต่อหนึ่งคน ก็ เขาก็จะขอดูใบเรานั่นแหละว่าเรามีใบตกปลาไหมขึ้นทางไหนเป็นคนท้อง
พ่อเมืองนี้มีต้นใหญ่ๆกันเลย
ตอนที่ท้องมาใหม่ๆอันนั้นก็ ไปตกกับหลานๆลูกของเพื่อน ซึ่งมันก็สนุก แล้วก็ตกได้ตกดี <laughs> ตกมาแต่ขี้เกียจทำนะ <laughs> คนที่นี่ตะลึงค่ะคนท้องตีหัวปลา <laughs> ตอนนั้นหนูไปตกกับลูกของเสือ
หญ้าลิเภา
ใช่ไหม
หญ้าลิเภา
เหมือนที่บ้านเราไปสารเสือสารอะไรเนี่ยนี่อันนี้จะเป็นแหล่งแค่ตรงนี้นะตรงไหนที่ชุ่มชื้นมันถึงจะมี
เป็นหญ้าลิเภาสำหรับเอาไว้สาน
ถ้าตรงไหนไม่ชุ่มชื้นมันก็ไม่มีไปดูอะไรสวยงามสวยงาม <laughs>
เนี่ยโอ้โหถ้าเป็นบางที่เขาเอาไปแล้วเนี่ย
นะอย่าไปเอาเลยเรากินไม่เป็น
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นว่าโอ้โหเนี่ยเขาเห็นแล้ว เขาอยากได้เลยเนี่ยเห็นปะเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะให้ดูจ้ะ
เห็นปะเนี่ยกำลังอ่อนเนาะๆเลยน้องฉายสิ
นี่นี่นี่ นี่ให้ดูจ้ะนี่
มันนุ่มนิ่ม
เขาข้างใต้เขานะคะ
นี่แหละ
ข้างบนก็สวยเหมือนไอ้นี่หอยเปลือกหอย
อันนี้เนี่ยเขาทำยาได้เลยอ่ะ
นี่ อันนี้เล็กลงมาหน่อยนึง อันนี้ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าคนอีก
1 2 3 4 5 ดอกโหเฉพาะนี่นะ
นี่นี่นี่
โอ้โห
ข้างนี้ก็มีจ้ะ
สุดยอด ถามที่มีใครเอาไหม
แต่มันแข็งเหมือนไม้
ถ้ามีโอ้โห
อันนี้เขาไปทำชานะ
ทำชา
เขาเอาไป หั่นแล้วก็ไปตากหรือยังไงก็ไม่รู้นะอันนี้ต้องถามคนที่เขาเคยกิน
ต้องถามพี่คนนั้นนะต้องถามพี่คนนั้นนะ คนนั้นเขาเอาอะไรนะเอาที่ไปกระทุ้ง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 ลงมาเลยอ่ะแต่ที่ของเราไม่ต้องแล้วอยู่ข้างล่างเดี๋ยวโหสุดยอดเลย
เอาไหมล่ะ
ลอง ฮะ พี่ไม่เป็น
หนูก็ไม่เป็น
พี่ไม่เป็นแล้วพี่ก็เลยไม่เสี่ยง
ปล่อยเขาไว้ธรรมชาติให้ดูเป็นสวยงามดีกว่า
เดี๋ยวคนอื่น แล้วพี่เป็นเจ้าของสวน
อันนี้เป็นป่าเห็ดจ้ะ นี่เวลาที่หน้ามีเห็ดน่ะเข้ามาป่าเนี้ยไม่ผิดหวังเลย
พี่เป็น พี่เป็นเจ้าของสวนหนู
งามตะมุตะมิตะแมะทั่วไปหมด เพราะตรงนี้มันเป็นร่องน้ำไง อุดมสมบูรณ์
โอ้
เต็มไปหมดเลย เรียกว่าไม่ต้องหันไปตรงไหนเลยเนี่ยจุบชับจุบชับตัดได้สบาย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีไม่ใช่ไม่ค่อยมีไม่ใช่หน้าเห็ด
แต่คนที่เขารู้เขาก็มาเก็บ
ไปหาทางออก
ทีนี้ ออกไปนี่ก็ถนนนี่นะกลับบ้าน
เดินไปเดินมาก็น้ำมูกไหลย้อยอีกแล้วเย็นจัดมันชื้นเนาะ
แต่จำไว้เถอะ จำไว้เถอะพี่น้องเห็ดป่าเนี้ยดอกอร่อยอร่อยอย่างนี้เลย
นี่เห็ดป่าเนี้ยอร่อยทั้งนั้นตะมุตามิ
อืม
เพราะว่ามันชื้นไม่ใช่อะไรแถวอื่นไม่ค่อยชื้นมากเท่าตรงนี้นะแต่แถวอื่นขึ้นมากกว่าตรงนี้หน่อยหนึ่งตรงนี้ไม่ค่อยชื้นตรงนี้ชื้นแต่ว่าจะขึ้นน้อย
แถวนี้ขึ้นหน่อย แต่เขาบอกว่าหาเห็ดต้องมา
อันนี้ต้องมาตอนท้ายตอนแรกๆต้องหาปากทางอันนั้นจะเยอะ
แต่เช้า ต้องมาแต่เช้ามาหาเห็ดป่านี้ต้องมาแต่เช้ามาไม่ทัน
เห็บหมัด ไม่ได้มีเฉพาะบนดินนะจ๊ะเหมือนกิ่งไม้อย่างนี้ก็มีนะถ้ายิ่ง หน้าที่มีใบไม้เนี่ย มันจะฟาดทิ้งร่วงลงหัวเราพวกหมัดน่ะ พวกเห็บพวกหมัดมันก็จะอยู่บนกิ่งไม้รอยหมูป่า รอยเขาหากิน เขาจะคุยเป็นทางทาง
ทั้งหมูทั้งกระต่ายทั้ง กล้วย
แต่ถ้าเป็นพวกกวางเขาจะมีขี้เป็นเม็ดเล็กๆๆๆเหมือนลูกกระสุนเล็กๆจะรู้
เหรอ เออ
แต่ถ้าหมูป่านี่มันจะมีรอยคุยแบบนี้
อ่ะ อ่ะแถวเนี้ยกินเห็ดเยอะเลยเนี่ย
ถ้ารอย
จำได้ไหม
ไม้ดีดหน้า
ในสวนเจรัต ในสวนเจรัตน่ะมาเนี่ยเก็บนะเจรัตถ้าเจอเห็ดนะเจรัตต้องเก็บมุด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  แถวเราก็มา เจ๊ส้มมาเก็บเห็ดกันเร็ว
รูออกหมูป่า
เห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้า
หมูป่าอยู่ในนี้ รูออกมันมีหลายรูพวกนี้มันทำหลายรู แต่เราจะออกรูไหน
อันนี้นะ
ไหน
ข้างหน้านี่
อันนั้นลกหมดแหละไปทางไหนก็ไป ช่วยด้วยฉันหลงป่า <laughs> หาทางออกไม่เคยเจอสักที ขนาดดงเก็บเห็ดตัวเองนะนี่ คือป่ามันใหญ่ เดินเท่าไหร่มันก็ไม่สุด เห็นแล้วทาง โอ้ยดูต้นนี้ double double ดูตัวคนกับต้นไม้ ตัวคนกับต้นไม้
น้ำนั่นแหละแถวเนี้ย ตัว
เป็นโรคแพ้ต้นไม้เห็นต้นไม้ใหญ่ๆอุดมสมบูรณ์ไม่ได้ค่ะ ชอบกับธรรมชาติ อยู่บ้านเราก็อยู่ทะเลนะคะไม่เดินป่าเพราะว่า อยู่นี่เดินป่าเบื่อแล้ว อยู่บ้านเราก็ไปทะเลเพราะที่นี่ไม่มีทะเล <laughs>
ป่าเราเท่านั้นแหละเราไม่หลงหรอก
ป่าเราทั้งนั้นแหละ
ย่านเนี้ย
เดินไปตรงไหนก็กลับบ้านนั่นแหละ
ย่านหากินทั้งนั้นเลยเนี่ยก็ขางมันละเตียนหมดแล้ว
อันนี้ก็กลับทางเก่าอีกแล้วนะคะ
เนี่ยที่ต้นไม้เนี่ยที่ตัวนกอะมันเคาะป๊อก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 เนี่ย เคาะจะเป็นรูเห็นไหม
เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
เนี่ย
นกอะไรนะ
นกหัวขวาน
ไม่
นะ
นกกระตั้วไอ้นกกระรอกหรือนกอะไรล่ะ
ไม่ใช่ที่มันเจาะนะมันเคาะเจาะป๊อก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 
นกกระตั้วนกอะไรคะคนไหนดูรู้บอกหน่อยค่ะที่มันเจาะรูไม้ ที่มันชอบเจาะดังป๊อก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 
ตัวเขาสวยด้วยแล้วเขาเจาะป๊อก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 
นกกระตั้ว
ตัวเหรอ แถวบ้านพี่เรียกนกกระลังหัวขวาน
นกอะไรนะ
นกกระลังหัวขวาน
นกกระลังหัวขวานอ่ะ
ปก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 
ส่งมานะจ้าใครรู้ คำเฉลย
ปกปักปกปักปกปัก
เอา3คนแรก ใครตอบมาก่อน3คนแรกว่านกอะไร จะเอาคนนั้นตอบตามคอมเมนต์นะคะ จะแจกน้ำพริก น้ำพริกเผาดีกว่าหลายวันกว่าจะส่งไปให้จะได้ไม่เสียถ้าน้ำพริกหนุ่มเดี๋ยวมันเสีย จะแจกน้ำพริกเผากับแคบหมู แม่เจ้าตัน <laughs> ท่านละหนึ่งชุด สามท่านสามชุด เอาเซิร์ฟเซิร์ฟออเดอร์ไปก่อน <laughs> แจกฟรีนะจ๊ะ เขียนเดี๋ยวดูว่าคนไหนได้สามคนแล้วเดี๋ยวจะส่ง ไปบอกว่าขอที่อยู่ ขอรหัสไปรษณีย์นะจ๊ะ คนไหนได้จะมีพี่จะเขียนตอบคอมเมนต์กลับไป ขอรหัสไปรษณีย์
นกกำลังหัวขวาน
โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนเหนื่อยแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
หัวขวาน
เพราะจะกลับบ้านแล้วค่ะ จ้ะดอกไม้สวยมาก เป็นดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ้งติ้งเป็นกำลังใจให้กันเพื่อทำคลิปต่อไปอีกนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ อย่าลืมเรื่องตอบว่านกอะไรที่ชอบเจาะต้นไม้นะคะสามท่านแรกในคอมเมนต์แรก จะให้น้ำพริก จะส่งน้ำพริกไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ ขอเฉพาะพวกที่อยู่เมืองไทยนะคะขอเฉพาะคนที่อยู่เมืองไทยค่ะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศส่งไม่ไหวค่ะ เพราะน้ำพริกอยู่เมืองไทยค่ะ แคบหมูค่ะนะคะ บ๊ายบาย